เอาครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเบาะแถวที่2กันบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับ2กล้องนะครับก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับมาด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างต้องบอกแบบนี้นะครับขออนุญาตเพื่อนๆนะครับเอาหัวหมอนออกนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นมุมด้านหน้ามามันติดหัวหมอนตรงนี้นะครับขออนุญาตเอาออกให้ทุกคนได้เห็นว่านั่งแล้วเป็นยังไงนะครับในเบาะแถวที่2อย่างตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับการนั่งโอเคมีความใกล้เคียงกับในตัวของการนั่งในเบาะคู่หน้านะครับแล้วก็ความสูงจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าตัวเบาะแถวที่2เนี่ยเขามีการยก step ขึ้นมานะครับทำให้เรามีความนั่งแล้วอ่ะมัน แหม มันดูนั่งสูงส่งมากเลยนะครับมองนะครับไปเห็นด้านหน้านะครับพี่กรณ์เป็นคนขับให้อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าไปด้วยถึงแม้จะมีหัวหมอนเข้ามาเดี๋ยวจะโชว์หัวหมอนเขานะครับหัวหมอนเขาก็มีขนาดไม่ใหญ่นะครับก็ขนาดประมาณนี้นะครับมันก็จะบังขึ้นมาแบบนี้ก็ดูแล้วแบบเฮ้ย ก็ไม่ติดนะไม่ได้รู้สึกบังแล้วก็ในเรื่องของการเนี้ยตอนนี้ที่เราขับเคลื่อนอยู่พี่เอกยังไม่ได้รัด ตัว safety belt นะครับต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าตัว belt เองเนี่ย ไม่มีการร้องเตือนนะถ้าสมมุติเราไม่คาดนะครับขับมาเนี่ยความเร็วสูงอ่ะตัวเบาะก็จะไม่ไอตัว belt ก็จะไม่เตือนคราวนี้ขออนุญาตรัด belt นะจะให้ดูว่ารัด belt นะครับ เรียบร้อยและถ้าเกิดสมมติดึง belt ออก มีเตือนแล้วนะครับเสียงเตือนขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเท่ากับว่าถ้าเรารัด belt แล้วดึงออกแล้วรถยังไม่ได้จอดอยู่แบบนี้นะครับก็จะมีเสียงเตือนตลอดนะครับก็รัด belt นะครับตามกฎหมายเรา อึ๊บ เรียบร้อยนะครับเป็นไงนะครับการรัด belt การนั่งนะครับความนุ่มของตัวเบาะเนี่ยต้องบอกแบบนี้บอกเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับในเบาะคู่หน้าเองในเบาะคู่หลังเองนะถ้าใครอยากแบบเอ้ยไม่เอารุ่นนี้และ Athlete ดูแล้วแบบอยากเอาราคาที่ถูกกว่าหน่อยนึงก็อาจจะเป็นรุ่น Ultra เนี่ยการนั่งครับสบายเหมือนกันตัวฟองน้ำด้านล่างตัวเบาะแล้วก็ตัวพนักพิงแบบเดียวกันนะครับเราสอบถามมาแล้วเป็นแบบเดียวกันจะมีความแตกต่างก็ในเรื่องของการออกแบบลวดลายนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวปีกเบาะอะไรต่างๆแต่ว่าองศาต่างๆตัวฟองน้ำเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะนั่งสบายๆเหมือนกันเลยอันนี้ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่อยากนั่งรถแล้วมีความสะดวกสบายแบบนี้นะครับแล้วก็การนั่งยาวๆต้องบอกแบบนี้ว่าเรานั่งในเบาะ คนนั่งแถวหน้ามาแล้วในตลอดระยะทางประมาณร่วม100กว่ากิโลนะครับที่พี่โคกี้ขับที่ทุกคนเห็น POV ของพี่โคกเนี่ยพี่เอกก็นั่งข้างๆเนี่ยก็นั่งแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยนั่งสบายและจุดเด่นเนี่ยที่ตอนนี้ความเร็วที่เราวิ่งอยู่ประมาณ100 110เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงลมไม่มี มันแทบจะแบบไม่ได้ดังเข้ามาให้รู้สึกแบบรำคาญนะครับ การที่เรานั่งรถกระบะ 4 ประตูเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเจอลมหวนเสียงมาจากตรงกระจกบานหลัง คันนี้มีนะ ถ้าเราได้ยินนะ แต่ว่ามันเบาจนแบบมันไม่ได้มารบกวนการนั่งนะครับ เชื่อว่าเรานั่งคุยกับเพื่อน หรือแม้กระทั่งเราเปิดเพลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันกลบเสียงด้านหลังแน่ๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เสียงลมมันไม่ได้หวีดหวิวเข้ามาให้ มันรำคาญอะแบบอะไรต้องมองดูว่ามันมีอะไร มันไม่ได้อย่างนั้นเลยเนี่ยมันถือว่านั่งได้อย่างสบาย แล้วก็การนั่งนะครับ การเอียงขององศาเบาะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนดูเห็นไหมครับ องศาเบาะดีนะ ถ้ามองด้วยสายตาแบบนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักแบบ แหมประมาณ 60 กว่าๆ60 กลางๆด้วยนะครับ ถ้า 70 นี่ไม่ได้แน่ๆนะครับ เนี่ยน่าจะประมาณ 60 กลางๆนะครับ การเอียงแล้วก็ตัวเบาะมีปีกเบาะนะครับ มาทำให้โอบกระชับ และการเลือกใช้หนังตรงกลางที่เป็นแบบลายรวงผึ้งเนี่ยเป็นผ้าเป็นหนังกลับแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้การนั่งของเราเห็นไหมครับ ตัวเบาะตัวเราแทบจะแบบหนืดติดกับตัวเบาะเลย อันนี้เป็นอะไรที่ทำให้เราไม่ต้องกลัวนะครับ นั่งๆแล้วเราจะหลุด ออกจากซ้ายออกจากขวาไปนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนมาให้แหมแต่แอบบอกแบบนี้นะ ที่เท้าแขนน่าจะมีที่ดึงมาให้เราสักหน่อยนึงนะครับ หรือทำยังไงให้ออกง่ายๆเนี่ยมันออกยากอะดูดิพอฝังไปแล้วต้องออกแรงดึงเยอะนิดนึงเห็นไหมกว่าจะลงมา แล้วก็ลงมาปุ๊บ เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงติดอะไรไหม ตัวที่เท้าแขนเวลาเราพับลงมาไม่ได้มีตัวล็อกนะครับ มันไม่ได้มีตัวล็อกมาให้นะครับ มันก็จะปล่อยลงทิ้งกูอยู่เนี่ยทิ้งน้ำหนักลงกับตัวเบาะนั่งนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้ว2ใบมาให้ แล้วก็นั่งอย่างนี้ตำแหน่งที่เท้าแขนเวลาเราลงมาสังเกตมือซ้ายมือขวานะครับ เห็นไหมเท่ากันนะอันนี้เหลือเชื่อนะครับ คิดมาดีมากๆนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าข้างนี้สูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับ ถือว่านั่งสบาย แล้วก็เราจะมองเห็นนะครับ หลังจากที่เราได้ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับ ที่พาดูรอบคันไปดูด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยพี่เอกยังไม่ได้พูดถึงการรายละเอียดด้านหลังนะ จุดหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ ในตัวแผงประตูเนี่ย ที่เปิดประตูเนี่ยทั้งคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยจะใช้แบบตัวสโมกไทเทเนียมนะครับเหมือนกันเพิ่มความหรูหราที่เท้าแขนด้านหน้าตรงปรับปุ่มกระจกเลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นลายคาร์บอนมาให้ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ดูก็สปอร์ตดูทะมัดทะแมนแล้วก็โทนสีภายในถ้าทุกคนมองจากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่า ผ้าหลังคานะครับที่มาให้มาเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับรวมทั้งแผงประตูก็เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับในเรื่องของสีน้ำตาลนะครับหรือสีส้มแบบนี้เนี่ยนะน้ำตาลส้มเนี่ย ภายในเรื่องแอร์หลายคนถามว่าไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างบนเนี่ยมันใช่แอร์ไหมจริงๆมันเป็นแบบ blower นะครับที่ดูดอากาศจากด้านหน้าแอร์ด้านหน้าเข้ามาเป่านะครับเพิ่มอากาศด้านหลังนะครับมาให้จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มในการสัมผัสในการปรับเนี่ยจะปรับจากข้างบนนะครับตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งตกใจอยู่นะครับเราสามารถที่จะกดปรับนะครับสามารถที่จะลดนะครับแรงลมได้เพิ่มแรงลมได้แต่ว่าถ้าเพิ่มแบบจนสุดมันมี4 step นะครับมันก็จะมีเสียงของลมดังแต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้ยินคือเสียงของภายนอกดังกลบภายในแต่ว่าเริ่มได้ยินแล้ว เราปรับเบอร์4นะครับเราจะเริ่มได้ยินเสียง blower ทำงานดังขึ้นถ้าแอร์ด้านหน้าเย็น พี่เอกก็จะเย็นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะดูดไอเย็นนะครับพัดไอเย็นเข้ามานะครับมาให้ด้วย ก็อันนี้มีให้ปรับนะครับ จริงๆก็อยากได้แอร์จริงๆเนาะเนี่ยอยากได้แอร์หลังแต่ด้านหลังตรงนี้นะครับตรงที่เท้าแขนเนี่ย จะมีในเรื่องของที่เสียบ AC outlet มาให้มี USB Type C ให้ USB Type A มาให้ 2 ช่องก็เลือกเอานะครับใครยังใช้ Type C ก็ใช้ Type C ได้ใครยังใช้ Type A ก็ Type A ได้นะครับนี่ก็คือความ น่าสนใจความกว้างนะครับความสบายนะครับที่เรานั่งอยู่ในตัวของ Mitsubishi Triton Athlete นะครับดูสีแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมรุ่นก่อนหน้ายังไงนะครับดูแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับว่าชอบไม่ชอบแบบไหนยังไงกันนะครับว่า อยากให้เรารีวิวนั่งหลังคันไหนอีกก็บอกมาได้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้ประทับใจจริงๆนะครับการนั่งดูสิ เอาละประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองบอกแล้วก็เดี๋ยวเราไปขับทิ้งท้ายอีกนิดนึงแล้วก็ไปปิดให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าสรุปแล้วเจ้าตัว All New Triton นะครับ Athlete คันนี้เนี่ยน่าสนใจน่าซื้อหาหรือเปล่านะ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ